สวัสดีในวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง 10 ขั้นตอนงานบัญชีเพื่อการปิดงบที่สมบูรณ์แบบกันค่ะ กระบวนการบัญชีหรือวงจรบัญชีอะค่ะ คือขั้นตอนในการรวบรวม การประมวลผลและการสื่อสารข้อมูลทางการเงิน รวมไปถึงการบันทึกค่ะ การจำแนก การสรุป และการตีความข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการเงินจะถูกนำเสนอในรายงานที่เรียกว่า งบการเงินนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะสามารถเตรียมข้อมูลทางการเงินได้นั้นนะคะ นักบัญชีจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆของธุรกิจค่ะนำมาบันทึกแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลเพื่อจะนำเสนอในรายงานทางการเงิน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วงจรบัญชีไม่ได้จบเพียงแค่การนำเสนองบการเงินค่ะ แต่ยังมีอีกหลายขั้นตอนที่ต้องทำเพื่อเตรียมตัวสำหรับรอบบัญชีถัดไปด้วยนะคะ กระบวนการบัญชีหรือวงจรบัญชีนั้นจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ คือ 1. การระบุและวิเคราะห์ธุรกรรมทางธุรกิจค่ะ กระบวนการบัญชีเริ่มต้นด้วยการระบุและวิเคราะห์ธุรกรรมและเหตุการณ์ทางธุรกิจ ธุรกรรมและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นนะคะ ไม่ได้ถูกป้อนเข้าสู่ระบบบัญชี ในส่วนเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับองค์กรธุรกิจเท่านั้น ที่จะถูกป้อนเข้าสู่ระบบไปค่ะ ตัวอย่างเช่น สินเชื่อส่วนบุคคลที่ทำโดยเจ้าของค่ะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจ จะไม่ถูกนำมาบันทึกนะคะ เฉพาะธุรกรรมที่เกี่ยวข้องจะถูกวิเคราะห์เพื่อดูบัญชีที่ได้รับผลกระทบและจำนวนเงินที่จะต้องบันทึก ในขั้นตอนแรกนี้นะคะ รวมถึงการจัดเตรียมเอกสารทางธุรกิจหรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง เอกสารทางธุรกิจใช้สำหรับการบันทึกธุรกรรมต่างๆค่ะ 2. การบันทึกบัญชีในสมุดรายวัน สมุดรายวันก็คือการทำบัญชีในรูปแบบของการจดในกระดาษหรือลงบันทึกแบบออนไลน์ค่ะ ถือเป็นการลงบันทึกทุกธุรกรรมลงระบบนะคะ ซึ่งการทำธุรกรรมทางธุรกิจนั้น มักจะใช้วิธีบันทึกผ่านระบบบัญชีคู่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะบันทึกข้อมูลบัญชีที่รวบรวมมา ข้อมูลอย่างน้อย 2 บัญชีขึ้นไปค่ะ เดบิตและเครดิตนั่นเอง ซึ่งการทำให้วิธีบันทึกเข้าใจง่ายนั้น รูปแบบของบันทึกจะต้องระบุสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งค่ะ ได้แก่ ยอดการขาย ยอดการซื้อ ใบเสร็จจากการรับเงินสด และการจ่ายเงินสด ซึ่งกล่าวได้ว่าสมุดรายวันทั่วไปอะค่ะ จะมีสิ่งพิเศษที่แตกต่างจากสมุดทั่วไป และนิยมใช้วิธีการบันทึกตามเหตุการณ์เรียงลำดับไล่มานะคะ ซึ่งสมุดรายวันนี้ถือเป็นสมุดข้อมูลต้นฉบับของธุรกรรมต่างๆค่ะ ข้อ 3 การผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภท บัญชีแยกประเภทถือเป็นสมุดบัญชีสรุปที่รวบรวมข้อมูลบัญชีต่างๆ และแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางบัญชีที่เกิดขึ้นค่ะ ถือเป็นผลลัพธ์จากธุรกรรมต่างๆที่ผ่านมา และแสดงให้เห็นถึงยอดคงเหลือที่มีอยู่ค่ะ ซึ่งการผ่านรายการทั้งหมดไปยังบัญชีแยกประเภทนั้น เราจะสามารถคาดการณ์ได้ถึงยอดคงเหลือจากแต่ละบัญชีได้อาทิยอดบันทึกบัญชีเดบิตและเครดิตจะถูกโอนถ่ายไปเป็นบัญชีเงินสดในบัญชีแยกประเภท ซึ่งจะทำให้เราสามารถคำนวณการเพิ่มขึ้นและลดลงของบัญชีเงินสด รวมถึงการสรุปยอดคงเหลือของบัญชีเงินสดนั่นเองค่ะ ข้อ 4 งบทดลองก่อนการปรับปรุง งบทดลองนะคะจะมีขึ้นเพื่อทดสอบว่าข้อมูลการเดบิตเครดิตนั้นเท่ากันหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งยอดรวมของบัญชีทั้งหมดจะถูกแยกออกจากบัญชีแยกประเภท และถูกนำมารวมในรายงานสรุปฉบับเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นคือยอดเดบิตทั้งหมดและยอดเครดิตทั้งหมดจะถูกสรุปยอดบัญชี ซึ่งจะสามารถนำมาเทียบและตรวจสอบได้ โดยยอดทั้งสองอันควรจะต้องเท่ากัน ทั้งนี้นะคะหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อมาคือ การแก้ไขรายการนั่นเองค่ะ เพื่อระบุข้อผิดพลาดและแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะ จุดประสงค์ของการทำงบทดลองนั้นนะคะก็เพื่อที่จะหาผลลัพธ์รวมจากบัญชีต่างๆ และยังไม่สามารถนำมาเป็นข้อสรุปหรือลงในบันทึกได้นะคะ เพราะข้อผิดพลาดต่างๆอะค่ะก็อาจจะเกิดขึ้นได้แม้ว่าเดบิตและเครดิตจะเท่ากัน เช่น การลงบันทึกซ้ำหรือการไม่ได้ลงบันทึกบัญชีไว้เลยนั่นเองค่ะ ข้อ 5 การปรับปรุงรายการทางบัญชี การปรับปรุงรายการทางบัญชีถือเป็นการเตรียมการเพื่อนำไปสู่การบันทึกบัญชีตามเกณฑ์คงค้างค่ะ โดยในตอนท้ายสุดของการทำงานบัญชีนั้นนะคะ เราอาจจะพบกรณีมีค่าใช้จ่ายปรากฏ แต่ไม่ได้มีการลงบันทึกไว้ในสมุดบัญชีหรือกรณีมีรายได้เข้ามา แต่ไม่ได้ทำบันทึกไว้ค่ะ ซึ่งการปรับปรุงรายการทางบัญชีอะค่ะ จะเป็นการเพิ่มเติมยอดต่างๆในบัญชีให้เรียบร้อย ก่อนที่จะสรุปงบทางการเงินสุดท้ายต่อไปค่ะ โดยการปรับปรุงรายการทางบัญชีอาจจะพิจารณากรณีมีบัญชีคงค้างจากรายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย การจ่ายล่วงหน้า ค่าเสื่อมราคา และการตั้งสำรองค่ะ 6. งบทดลองหลังปรับปรุงค่ะ งบทดลองหลังการปรับปรุงอาจทำได้ภายหลังจากมีการปรับปรุงรายการต่างๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนสรุปงบทางการเงินสุดท้ายนะคะ โดยงบทดลองหลังการปรับปรุงอะค่ะ จะแสดงให้เห็นว่ายอดเดบิตตรงกับยอดเครดิตหรือไม่ภายหลังการปรับปรุงงบ 7 ค่ะ งบการเงิน เมื่อนักบัญชีอย่างเราๆอะค่ะ ได้ปรับปรุงข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนแล้วอะก็จะนำไปสู่การสรุปงบการเงินค่ะ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของระบบการทำบัญชี โดยงบการเงินนั้นจะประกอบด้วย 1. งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ 2. งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ 3. งบแสดงฐานะทางการเงิน 4. งบกระแสเงินสดค่ะ 5. หมายเหตุประกอบงบการเงิน ข้อ 8 รายการปิดบัญชีค่ะ บัญชีกำไรขาดทุนหรือบัญชีชั่วคราวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บัญชีรายได้นั้นนะคะจะมีการปิดบัญชีเพื่อนำไปสู่การทำบัญชีในรอบใหม่ โดยบัญชีกำไรขาดทุนมักจะรวมถึงรายได้รายจ่าย ทั้งนี้นะคะ การปิดบัญชีจะนำไปสู่การสรุปยอดรวมค่ะ แล้วก็การจัดทำบัญชีเงินทุนที่เหมาะสม โดยขอให้พิจารณาว่าการปิดงบบัญชีนั้นนะคะควรทำเฉพาะในบัญชีกำไรขาดทุนเท่านั้นนะคะ ซึ่งบัญชีอื่นๆ อาทิบัญชีที่แท้จริงหรือบัญชีถาวร ซึ่งไม่ต้องมีการปิดงบบัญชีค่ะ ข้อ 9 การดำเนินการหลังปิดงบบัญชีทดลอง ในวงจรของงานบัญชีนั้นนะคะ สิ่งสุดท้ายที่จะต้องดำเนินการคือการเตรียมการสำหรับการปิดบัญชีทดลองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบเดบิตและเครดิต โดยบัญชีกำไรขาดทุนจะสามารถปิดงบได้โดยทันทีนะคะ ขณะที่การเตรียมปิดงบทดลองจะเกี่ยวข้องกับบัญชีจริงเท่านั้นค่ะ ข้อ 10 ข้อสุดท้ายค่ะ การกลับรายการทางบัญชี ก็คือทางเลือกสำหรับการทำบัญชีใหม่ค่ะ การกลับรายการทางบัญชีเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยเป็นวิธีการเตรียมการสำหรับในช่วงเริ่มต้นของรอบบัญชีใหม่นั่นเองค่ะ เพื่อให้การบันทึกบัญชีเป็นไปด้วยความราบรื่นและก็แม่นยำ โดยวิธีดังกล่าวค่ะ จะเกี่ยวเนื่องกับรายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รายได้รับล่วงหน้า และค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าค่ะ ซึ่งวิธีการบันทึกจะกลับกันทั้งหมดนะคะ จากที่เคยบันทึกไว้ตอนสิ้นงวดที่แล้วค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ จากวิธีทั้ง 10 ข้อนี้ค่ะ ก็จะสามารถทำให้เห็นได้ถึงวงจรของการทำบัญชี และเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นได้เสมอกับนักบัญชีทุกคนค่ะ